โรงเรียนนายเรือสถาบันหลักที่ผลิตนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพเรือ ปัจจุบันโรงเรียนนายเรือให้การศึกษาแก่นักเรียนนายเรือจำนวนสี่ชั้นปีและนายทหารชั้นยศเรือตรีหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต
ซึ่งทั้งสองหลักสูตรเนี่ยหลังจากที่ เรียนภาคทฤษฎีที่เรียนในเรือมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการฝึกภาคปฏิบัติ
การฝึกภาคปฏิบัติของนักเรียนนายเรือเป็นการฝึกภาคทะเลภายในประเทศและต่างประเทศเป็นประจำทุกปี
สิงคโปร์
วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมู่เรือฝึกโรงเรียนนายเรือประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการจัดตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ความหวังไว้ และขอเปิดการฝึกณ บัดนี้
การฝึกในครั้งนี้ได้กำหนดวัตถุประสงค์ในการฝึกไว้สามประการ เรือในหมู่เรือฝึกประกอบไปด้วยเรือหลวงเจ้าพระยาเรือหลวงบางปะกงและเรือหลวงปัตตานี เส้นทางเดินเรือของหมู่เรือฝึกในครั้งนี้แวะเมืองท่าที่สำคัญหลายแห่งระยะทางรวม แปดพันสองร้อยแปดสิบ ไมล์ทะเลระยะเวลาฝึกทั้งหมดประมาณ หกสิบห้า วัน หมู่เรือฝึกออกเดินทางจากโรงเรียนนายเรือไปยังท่าเรือแหลมเทียนฐานทัพเรือสัตหีบนำนักเรียนนายเรือและนายทหารนักเรียนเข้าสู่การฝึกภาคปฏิบัติในทะเล สัปดาห์ทดสอบกำลังใจคือการฝึกรายการแรก การวิ่งขึ้นเขาเพื่อสักการะพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บนยอดเขากรมหลวงชุมพรแหลมปู่เจ้า วิ่งทนเป็นระยะทาง สิบ กิโลเมตร ว่ายน้ำทนจากท่าเรือแหลมเทียนไปขึ้นฝั่งบนเกาะพระระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร กรรเชียงทนระยะทางประมาณ สิบ ไมล์ทะเลซึ่งจะต้องใช้เวลากว่าครึ่งวัน ไต่เกาะการเอาชนะสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติทะเลหน้าผาโขดหินป่าโกงกางรอบเกาะพระ ที่กองการฝึกกองเรือยุทธการนักเรียนในเรือชั้นปีที่หนึ่งจะได้รับการทบทวนการใช้เชือกอีกครั้ง นักเรียนในเรือชั้นปีที่สองฝึกหัดในหน้าที่ของทหารพักกลินด้วยการดับไฟจริง อุดปะค้ำจุนการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์เรือทะลุ นักเรียนในเรือทุกชั้นปีต้องฝึกยิงปืนทั้งปืนประจำกายและปืนใหญ่เรือในการยิงเป้าพื้นน้ำและอากาศเป็นความรู้เบื้องต้นในการยิงปืนในเรือรบทุกลำ นักเรียนนายเรือชั้นปีที่สามและสี่จัดให้มีการฝึกแล่นใบเพื่อให้คุ้นเคยกับธรรมชาติของคลื่นลม รวมทั้งการฝึกเดินเรือในร่องน้ำ การกลับลำในที่แคบ การเทียบเรือโดยใช้เรือตรวจการเป็นเรือฝึก
ห้าร้อยเครื่องเดียว เองมาที่ห้าร้อยสองเครื่อง
หมู่เรือฝึกออกเดินทางสู่สนามยิงปืนทางทะเลของกองทัพเรือ เพื่อฝึกยิงปืนใหญ่และปืนกลเรือในทะเล กลับสู่สัตหีบอีกครั้งเพื่อรับส่งกำลังบำรุงเตรียมการออกเดินทางสู่น่านน้ำต่างประเทศ ปลดเชือกออกเรือจากฐานทัพเรือสัตหีบ การเดินเรือเที่ยวนี้นักเรียนนายเรือฟิลิปปินส์ถูกส่งตัวให้มาร่วมฝึกกับนักเรียนนายเรือของไทยในเส้นทางจากประเทศไทยสู่ฟิลิปปินส์ด้วย บริเวณแหลมกาเมาประเทศเวียดนามเป็นบริเวณที่ขึ้นชื่อว่ามีคลื่นลมจัดแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้ เส้นทางนี้ได้ช่วยเพิ่มพูนความเป็นชาวเรือให้กับนักเรียนนายเรือในรุ่นนี้อย่างมากด้วยคลื่นสูงกว่า สี่ เมตร ในทุกๆเมืองท่าที่หมู่เรือฝึกเดินทางไปถึงจะได้รับการต้อนรับเยี่ยงธรรมเนียมทหารเรือ รวมทั้งจากผู้ช่วยทูตทหารที่ประจำการอยู่ ธรรมเนียมปฏิบัติของทหารเรืออีกประการหนึ่งที่เหมือนกันทั่วโลกก็คือเมื่อเวลาที่เรือเข้าเทียบท่าที่เมืองใดก็ตามผู้บังคับหมู่เรือและผู้บังคับการเรือจะต้องเข้าเยี่ยมคำนับบุคคลสำคัญในเมืองท่าแห่งนั้น รวมทั้งการทำกิจกรรมร่วมกันกับนักเรียนนายเรือและทหารเรือประเทศที่ไปเยือนเช่นการร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์การเยี่ยมชมโรงเรียนนายเรือ กองเรือดำน้ำของกองทัพเรืออินโดนีเซียและอู่ต่อเรือเพเทพาว การเยี่ยมชมกิจการของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือมาเลเซีย การแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์กับทหารเรือต่างประเทศ งานเลี้ยงต้อนรับแขกต่างประเทศและคนไทยในต่างแดนถือเป็นการแสดงความขอบคุณต่อเจ้าบ้านและเป็นการพบปะสังสรรค์พี่น้องชาวไทยในต่างแดนกระชับมิตรระหว่างชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างอบอุ่น เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนส่งเสริมความสัมพันธ์กับกองทัพเรือชาติในอาเซียนเป็นอย่างดีเพื่อให้เกิดความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนตามนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอีกด้วย การฝึกในทะเลในแต่ละช่วงที่เรือเดินยังคงมีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นการฝึกระหว่างเรือรบของกองทัพเรือที่เราได้ไปเยือน การฝึกนำเรือบนสะพานเดินเรือของนักเรียนนายเรือแต่ละชั้นปี นักเรียนนายเรือชั้นปีที่สี่เป็นนายยามเรือเดินทำหน้าที่ควบคุมเรือให้เดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง นักเรียนนายเรือชั้นปีที่สามทำหน้าที่ผู้ช่วยนายยามเรือเดิน นักเรียนนายเรือชั้นปีที่สองทำหน้าที่ทหารพักกลินเกี่ยวกับงานเครื่องจักรกลในเรือ และนักเรียนนายเรือชั้นปีที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนลูกเรือ แต่ก็จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินเรือพื้นฐานด้วย เช่นการฝึกหาที่เรือชายฝั่งทุกครั้งเมื่อมองเห็นฝั่งหรือเกาะแก่ง นอกจากนั้นยังมีการฝึกหัดศึกษาที่เกี่ยวเนื่องกันในหลายชั้นปี เช่นการวัดมุมของดวงอาทิตย์และดวงดาวเพื่อหาที่เรือ ด้วยวิธีการคำนวณทางดาราศาสตร์ หรือที่เรียกว่า เดินเรือดาราศาสตร์ การฝึกสถานีเรือต่างๆ เช่น สถานีรบ อันเป็นการเตรียมพร้อมรบขั้นสูงสุดของเรือ สถานีเก็บคนตกน้ำ เป็นการฝึกเพื่อช่วยชีวิตคนที่ตกลงไปในทะเล สถานีรับส่งสิ่งของในทะเล เพื่อฝึกการนำเรือแล่นขนานกัน เพื่อส่งสิ่งของไปมาระหว่างที่เรือเดิน สำหรับนายทหารนักเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต ฝึกการทำหน้าที่ตามตำแหน่งนายทหารประจำเรือ เมื่อเรือเดินทางถึงเส้นอิเควเตอร์หรือเส้นศูนย์สูตร เส้นละติจูดที่ศูนย์องศา ได้มีการกระทำพิธีข้ามเส้นอิเควเตอร์ อันเป็นพิธีโบราณของชาวเรือ นับตั้งแต่ยุคเรือใบ เป็นส่วนหนึ่ง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ที่ทำให้นักเรียน ได้สัมผัสถึงการเป็นชาวเรือโดยแท้จริง
และก็ถือโอกาสอวยพร ให้การเดินทางของหมู่เรือฝึกโรงเรียนนายเรือ จงเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ
เมื่อหมู่เรือฝึกกลับมายังประเทศไทย ก่อนสิ้นสุดการฝึกภาคทะเล มีการตรวจผลการฝึกจากกรมจเรทหารเรือ ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดี และบรรลุวัตถุประสงค์ในการฝึก
ตลอดชีวิตการอยู่เรือประมาณสองเดือนกว่าๆเนี่ยเราจะให้เขารู้ อุปกรณ์ต่างๆของเรือทั้งลำเพราะฉะนั้น การที่เขา จะจบไปได้แล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่ได้เขาจะมีความรู้ความสามารถที่จะ สามารถนำเรือ ไปปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้
ประสบการณ์ที่นักเรียนนายเรือและนายทหารนักเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต ได้รับจากการฝึกภาคปฏิบัติในทะเลอันยาวนานในครั้งนี้ จะทำให้พวกเขาพร้อมที่จะก้าวขึ้นเป็นนักเรียนนายเรือชั้นที่สูงขึ้น และเป็นนายทหารเรือที่ดี เป็นกำลังสำคัญในการทำหน้าที่ป้องกันประเทศทางทะเล และเป็นกำลังพลหลักที่พร้อมด้วยความรู้ความสามารถให้แก่กองทัพเรือต่อไป
เราบูชา